ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghostland แดนผี ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เอาลูกกูคืนมา เมียกู ลูกกู มึงเอาลูกกูคืนมา หมาย ชายเสียสติที่วันๆเอาแต่พูดคำเดิมๆ เอาลูกกูคืนมา เอาเมียกูคืนมา ขณะที่เก่ง กำลังเดินทางกลับบ้าน หลังจากเลิกงาน ก็ได้บังเอิญเดินสวนทางกับหมายพอดี ซึ่งขณะนั้นก็เป็นช่วงเวลาพลบค่ำ ก็เอะใจว่าชายคนนั้นบ่นอะไร พูดคำเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น
เอาลูกกูคืนมา
ฟังอยู่สักพัก
เมียกู
ก็คิดว่าอาจจะเป็นคนเสียสติ
ลูกกู
และกินเหล้าเมาจนพูดไม่รู้เรื่อง ไม่ได้สนใจอะไร จึงกลับบ้านอาบน้ำนอนตามปกติ พอรุ่งเช้าก็ได้ยินเสียงชาวบ้านโวกเวกโวยวาย ไอ้หมายมันตายแล้ว มันผูกคอตาย ที่ต้นไม้ใหญ่ท้ายหมู่บ้านนู่น และชาวบ้านก็รีบพากันไปดู และนำศพลงมา ซึ่งเก่งก็ตามไปดูกับเขาด้วย มันทำให้เก่งตกใจเป็นอย่างมาก เพราะศพที่เห็นก็คือชายเสียสติ ที่เก่งเห็นเมื่อตอนเย็น แต่ที่แปลกก็คือบริเวณท้องของนายหมายมันเน่าเปื่อยและมีลำไส้โผล่ออกมา เวอะหวะ ภาพที่อยู่ตรงหน้าของเก่ง มันทำให้เก่งกลัวอย่างมาก อยู่ๆก็มีชาวบ้านพูดขึ้นมาว่า หมดทุกข์หมดโศกของเองแล้วนะไอ้หมาย ขอให้เองไปเกิดในภพภูมิที่ดีด้วยเถิด ชาตินี้ กรรมอะไรของเองนักนะ ถึงได้เจอแต่เรื่องร้ายๆ พอเก่งได้ยินอย่างนั้น จึงถามไปว่า เกิดอะไรขึ้นกับลุงเขาล่ะครับ ชาวบ้านจึงตอบกลับมาว่า เนี่ย ชื่อในหมาย เมื่อก่อนก็เป็นคนปกติ ขยัน เป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน แล้วมันก็มีครอบครัวที่อบอุ่น ย้อนไปประมาณสิบปีก่อน สา ภรรยาของหมายกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองลูกคนโตชื่อเจี๊ยบ ตอนนั้นอายุได้ประมาณสิบขวบ ในช่วงที่เธอตั้งท้องลูกคนที่สองได้ประมาณเจ็ดเดือน เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คืนนั้นเจี๊ยบนอนไม่หลับ เนื่องจากได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากห้องแม่ของเขาอยู่ตลอดเวลา แม้จะจับใจความไม่ค่อยได้ แต่เขาอธิบายว่าเสียงนั้นเหมือนเสียงของผู้ชายแก่ๆ เป็นเสียงแหบๆ ทุ้มๆ ในตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเสียงของพ่อ แล้วด้วยความสงสัย บวกกับไม่มีอะไรทำจึงตัดสินใจเดินไปดู ซึ่งห้องแม่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องของเจี๊ยบในขณะที่เข้าไปใกล้ประตูเรื่อยๆเสียงนั้นก็เริ่มดังขึ้น และดังขึ้น จนเมื่อไปยืนอยู่หน้าประตูห้อง แล้วเอาหูแนบประตูจึงจับใจความได้ว่า กินแม่มันก่อน แล้วค่อยกินลูกมัน กินแค่สองพอ เสียงนั่นพูดประโยคเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา จนเขารู้สึกเป็นห่วงพ่อกับแม่ กลัวว่าอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แล้วด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ยิ่งเพิ่มเป็นทวีคูณ เขาจึงเปิดประตูเข้าไปทว่า สภาพภายในห้องเละเทะมีข้าวของกระจัดกระจายเต็มพื้น เขาเหลือบไปเห็นพ่อของเขา นั่งกอดเข่าอยู่ตรงมุมห้อง ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ส่วนแม่ของเขานั้นนั่งอยู่บนเตียงมีเส้นผมปกคลุมใบหน้า และกำลังโยกตัวไปมาพร้อมกับเอ่ยประโยคซ้ำๆด้วยน้ำเสียงที่ราวกับไม่ใช่คน สองก็พอ แค่สองก็พอแล้ว นอกจากนี้สิ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือแม่ของเขากำลังแสยะยิ้มอยู่ แล้วก็มีคราบเลือดเปรอะอยู่บริเวณปากของเธอ ทันใดนั้นเองแม่ของเขาก็หยุดนิ่ง เธอนั่งหลังเหยียดตรงไม่ส่งเสียงใดๆ โดยที่เส้นผมยังคงปกหน้าอยู่เหมือนเดิม จากนั้นแม่จึงค่อยๆ หันหน้ามาหาเจี๊ยบช้าๆ เจี๊ยบรีบวิ่งกลับมาที่ห้องตัวเอง ล็อกกลอนแล้วนั่งกอดเข่าหลังพิงประตูด้วยความช็อก ในตอนนั้นเองที่เขาได้ยินเสียงกรีดร้องมันเป็นเสียงแหลมสูง กรีดลึกเข้าไปในโสตประสาท มันคือเสียงที่แทบจะไม่เชื่อเลยว่า มาจากแม่ของเจี๊ยบเอง ฉันกินมันหมดแล้วไอ้ตัวกาลากินีอย่าเกิดมาเลย ครอบครัวนี้ไม่ต้อนรับ นี่คือคำพูดของแม่เขาตะโกนออกมา หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงรถพยาบาลก็มาถึง วันต่อมาพ่อของเจี๊ยบก็บอกว่า แม่ได้เสียชีวิตไปแล้วพร้อมกับลูกในท้อง แล้วตามที่หมอพูดก็คือสีหน้าของแม่ ยังคงแสยะยิ้มอยู่อย่างนั้นจนถึงวินาทีสุดท้าย แต่ที่แปลก พ่อไม่ยอมพูดถึง สิ่งที่เจอในคืนนั้นเลย และสิ่งนั้นมันก็ทำให้เสียหลัก กินแต่เหล้าแต่เบียร์จนกลายเป็นคนเสียสติ เมื่อเจี๊ยบอายุได้สิบแปดปีก็ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด เพื่อหาเลี้ยงตัวเอง และส่งเงินให้พ่อใช้ในแต่ละเดือน นานทีปีหนจะกลับบ้านที หลังจากเล่าจบ ชาวบ้านก็นำศพในหมายไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และดำเนินการทุกอย่างจนเสร็จสิ้น ทว่า ยังมีสิ่งที่คาใจเก่งเพราะในหมายผูกคอตาย แต่ทำไมบริเวณท้องถึงได้เป็นแบบนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนั้น สิ่งที่ทำให้หมาย ถึงกับต้องลงไปนั่งกอดเข่า ตัวสั่นอยู่ที่มุมห้อง มันคืออะไรกันแน่ มันยังคงเป็นปริศนา จวบจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ